อยด์วาล์วมีทางเข้าออกสองทางนะครับ เข้าหนึ่งทางออกหนึ่งทาง เปิดและปิด แต่เมื่อเราจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปนะครับ จะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำและวาล์วตัวนี้ลิ้นจะยกขึ้นเปิดออกเพื่อให้ของไหลไหลผ่านออกไปได้นะครับสำหรับการใช้งานที่เราควรจะคำนึงถึงก็จะมีเรื่องลักษณะระบบที่เราจะนำไปใช้นะฮะว่าขนาดท่อเท่าไหร่แรงดันไฟฟ้ากับอุปกรณ์ที่เราไปใช้เท่าไหร่แรงดันของโซลินอยด์ที่เราจะนำไปใช้งานเป็นเท่าไหร่ที่การใช้งานเปลี่ยนคอยล์โซลินอยด์นะฮะอย่างโซลินอยด์รุ่นนี้จะสามารถเปลี่ยนคอยล์ด้านในได้นะฮะอย่างง่ายดายเลยบางทีคอยล์ใช้งานไปนานๆแบบอาจจะทำให้คอยล์ตัวนี้เสียแต่ว่าวาล์วยังไม่เสียก็สามารถเปลี่ยนคอยล์เองได้ง่ายๆอันนี้เปิดปั๊มปุ๊บผ่านโซลินอยด์วาล์วจะดูได้จากสายยางเส้นนี้นะฮะที่เป็นเส้นใสๆอย่างนี้ผมปิดโซลินอยด์เพราะปั๊มกรืดเลยนะฮะ เปิดโซลินอยด์วาล์ว นี่ครับหลักการทำงานของโซลินอยด์วาล์ว